ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่การก่อสร้างหน้างานของคุณตั้มนะครับถ้าบ้านจำได้นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทีมงานของคุณตั้มนะครับด้านในนั้นวันที่เรามาทำการติดตั้งแผ่น อี พี ดี กันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านเรามาอยู่กันหน้างานอีกรอบนึงครับก็มาดูความคืบหน้าตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของผนังเว้นช่องวงกบประตูหน้าต่างกันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เริ่มมีการฉาบบางส่วนนะครับสำคัญนะครับ ในการฉาบติดตั้งผนังนี่ครับนี่บางส่วนของการติดตั้งผนังแล้วก็บางส่วนของผนังที่ฉาบด้านนอกนะครับนี่ด้านนอกคือฉาบแล้วบางส่วนนะครับ การติดตั้งผนัง อี พี ดี นั้น วัสดุที่ต้องใช้แน่ๆคือ U-frame ครับ U-frame นะครับอ่านี่คือ U-frame U-frame คือวัสดุที่จะใช้ในการประกอบผนัง ระหว่างหลัง U-frame กับหลัง U-frame นะครับหันหลังชนกันนั้นก็จะมีในส่วนของ เค บี สี่หนึ่งศูนย์ ยิงเข้าไปด้านหลังอ่านี่คือเนื้อของ เค บี สี่หนึ่งศูนย์ ที่ยิงไปด้านหลัง ระหว่าง U-frame กับแผ่น อี พี ดี นั้นจะต่อด้วยกาวกาวจะถูกทาไปด้านในแล้วยึดเข้าไปนะครับนี่คือการยึดนี่ครับนี่คือคราบของกาวที่ติดนะครับเพราะเนี่ยการติดตั้ง U-frame กับแผ่น อี พี ดี นั้นจะมี หนึ่ง U-frame แผ่น อี พี ดี กว้างเมตรยี่สิบยาวสามเมตรหนาสามนิ้วแล้วก็กาวต่อเคลือบโฟมตราช่างรู้คู่บ้าน เค บี สี่หนึ่งศูนย์ polymer ยึดด้วยสกรูดำเพิ่มเพื่อความแข็งแรง นี่คือการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังนะครับโดยทีมช่างประมาณสองคนหลังจากติดตั้งเสร็จขาดไม่ได้นะครับก็คือน้ำยาน้ำยาที่จะใช้ นะครับ ในการทาก่อนฉาบก็คือนี่ครับน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมกับตะข่ายไฟเบอร์ครับ สองอย่างนี้จะเป็นองค์ประกอบคือทาน้ำยาลงไปบนผนังนะครับทาน้ำยาลงไปบนผนังให้ทั่ว แล้วก็ฉาบปูนรอบแรกแล้วก็ติดตาข่ายเสริมเข้าไปนะครับนี่คือตาข่ายไฟเบอร์นี่คือการใช้คู่กันนะครับทาน้ำยาแล้วก็ ฉาบปูนรอบแรกแล้วก็ติดด้วยตาข่ายไฟเบอร์ แล้วถึงจะฉาบรอบสองนะครับนี่คือขั้นตอนหลักๆนะครับของการทำงานนะครับและที่นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่เป็นการสร้างซึ่งอันนี้เป็นห้องฟิตเนส นะครับมีการติดตั้งตอนนี้ก็ทีมงานกำลังทำฝ้านะครับทำฝ้าติดตั้งฝ้าติดตั้งไฟฟ้าได้ตามปกตินะครับการทำผนัง อี พี ดี นั้นสามารถที่จะกรีดผนังเพื่อเดินท่อร้อยสายไฟได้ตามปกตินะครับอย่าลืมนะครับวัสดุสำคัญคือ แผ่น อี พี ดี กว้างเมตรยี่สิบยาวสามเมตรหนาสามนิ้ว U-frame กาวต่อเคลือบโฟม เค บี สี่หนึ่งศูนย์ สกรูดำ ติดตั้งเสร็จ นะครับวัสดุที่ใช้ในการทำก็คือการฉาบปูนก็คือน้ำยาประสานปูนฉาบโฟม ตะข่ายไฟเบอร์ แล้วก็ปูนฉาบนะครับติดตั้งประกอบเสร็จเราจะได้บ้านหนึ่งหลังด้วยความแข็งแรงตามขั้นตอนของช่างรู้คู่บ้านขอบคุณทีมงานคุณตั้มขอบคุณทีมช่างทุกคนนะครับสร้างบ้านได้บ้านไม่บานปลายบ้านเย็นแข็งทนเร็วเบา กับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สามขอบคุณมากครับ